สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะวันที่2นะฮะ เดือนกันยานะครับผมนะก็มาอัปเดตหน่อยนะครับนะฮะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับรถก็ยังไม่มีเข้านะครับมีนิดๆหน่อยๆแล้วก็สถานะเป็นยังไงบ้างนะฮะราคาไหนบ้างมานะฮะก็เริ่มตั้งแต่คันแรกคันนี้ก็จะเป็นรถพี่เอฝากขายนะฮะก็กำลังล้างทำความสะอาดเป็นรถตามสภาพนะครับผมนะฮะตามสภาพ รถ body อาจจะไม่ได้สวยนะครับสีสันไม่สวยริ้วรอยเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เขาดีมากได้4ประตูกันนี้ก็น่าจะแกน่าจะตั้งอยู่ประมาณราคาแสนกลางๆนะครับก็รอดูว่ามันจะ ทำความสะอาดแล้วเป็นยังไงนะครับพอดีคันนี้เขาเอามาตี turn คันดากอนแกนะครับดากอนตี turn กันไปนะครับ ก็เลยมาล้างทำความสะอาดนะฮะก็เดี๋ยวรอดูราคาแกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็เป็นมิราจนะฮะเกียร์ธรรมดาถ้าเน้นประหยัดขับขี่ ทางไกลก็ได้อยู่นะครับสบายสบายน้ำมันก็ประหยัดมากอยู่ที่ 16-18 กิโลลิตรนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 89,000 บาทเล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะ มาคันนี้นะครับก็ <coughs> อยู่ที่ปี 2002 นะฮะเครื่องยนต์ 2.8 มีอินเตอร์เทอร์โบติดตั้งมาให้เซ็ตยกสูงมาให้มีล้อชุดแต่งพร้อมนะฮะก็คันนี้สีสันสวยๆไม่มีริ้วรอยนะครับ นะเล่มเอกสารพร้อมโอนก็อยู่ที่ราคา 209,000 บาทนะครับ มากันตัดมาวีโก้ปี 2006 รุ่นท็อป 4 ประตูตัว G มือเดียวนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 179,000 ฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีจัดส่งให้200 กิโลเมตรนะครับเป็นเครื่อง 3.0 ส่วนคันนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะฮะ ปี 2005 2006 นี่แหละนะครับผมคันนี้เป็น 4 วินนะฮะเป็นขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ 2,500 นะครับสีสันสวยนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานแต่ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ยางดีสีเส้นนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับ นะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 299,000 โทรมาต่อรองสอบถามกันได้นะครับผมฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้5อย่างนะครับผมนะสำหรับคันนี้ นี่ครับฝั่งนี้ไม่โดนน้ำก็จะรอๆหน่อยฝั่งนั้นฝนตกเมื่อคืนนะฮะแล้วก็คันนี้นะฮะอันนี้ปี 2008 นะครับได้ปี 2008 เป็นวีโก้นะครับเป็นรุ่น E 1.5 แรงม้าก็อยู่ที่120แรงม้านี่เห็นไหมฮะยางดียางสวยเลยคันนี้นะฮะเปิดแคปยังไม่ได้นะครับผมนะฮะแต่เป็นเลขแชสซีหลังแล้วนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 159,000 นะฮะ ตอนแรกได้มาจากลูกค้านะครับก็ มีตำหนิกันชนฝาท้ายแคปนะฮะฟิล์ม นะไม่มีไฟตัดหมอกข้างนึงนะฮะเป็นพลาสติกปกติมันจะเป็นพลาสติกสำหรับตัว E นะครับก็มาเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ขายราคาเดิมอยู่นะครับผมนะฮะอย่างเช่น นะเก็บสีกันชนให้แล้วนะครับใส่ไฟตัดหมอกให้แล้ว ติดฟิล์มให้แล้วนะครับแล้วก็เก็บฝาท้ายให้นะฮะแล้วก็ มีเก็บแคปให้นิดนึงตรงนี้ชิ้นนี้นะครับผมชิ้นแคปตรงนี้นะครับแล้วก็ภายในก็ทำความสะอาดล้างห้องเครื่องแล้วนะครับ นะฮะก็สวยๆเลยคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 159,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ 159,000 บาทเหมือนเดิมนะฮะสนใจติดต่อมาได้ของเหลือไปเปลี่ยนเองนะฮะราคานี้ขายโคตรถูกนะฮะขายถูกมากนะฮะ มารับเองมาดูรถมาลองขับ กลับได้เลยกล้องก็มีติดรถไม่เอาออกนะครับก็ปล่อยไว้แบบนั้นกำไรแค่หลักพันเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็คันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็น ตัว 29,000 นะฮะเกียร์ธรรมดาแต่มีระบบแก๊สนะฮะระบบแก๊สใช้งานได้ภาษีขาดต้องไปต่อประมาณ3ปียังไม่ขาดเกินยังไม่ได้จดใหม่นะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับผมนะแอร์เย็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับนะ 29,000 บาทเท่านั้นเอง นะถ้าเอาไปใช้แบบดีกว่าขับมอไซค์แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ความปลอดภัยมากกว่ามอไซค์อย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนความประหยัดก็น่าจะเป็น 14-15 กิโลลิตรอยู่เครื่องยนต์แค่ 1,500 เท่านั้นนะฮะ แล้วก็มาที่ Ford นะฮะ Ford Ranger คันนี้ <coughs> อันนี้ก็ ติดจองแล้วนะครับผมนะฮะก็จะเอาขึ้นเทรลเลอร์ให้พี่ชายลงไปสายใต้ชุมพรนะครับนะฮะพี่แกมาจำมาแล้ว ก็วันนี้ก็จะรอให้เขามาติดฟิล์มให้นะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะ ติดฟิล์มให้ทั้งคันนะครับผมนะอันนี้คือแถมให้ลูกค้านะครับนะพี่แกไม่ยากผมก็ไม่ยากนะก็แถมให้เฉยๆจริงแกไม่ได้ขอนะครับแต่ว่าจะแถมติดให้ ฟิล์มนะฮะเล่มส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับจาก101นะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยว เทรลเลอร์มาก็ จะเอาขึ้นเทรลเลอร์ส่งไปให้แกนะครับผมแกก็จะโอนจ่ายส่วนที่เหลือแล้วก็พร้อมสัญญาพร้อมเล่มเอกสารให้นะครับวันนี้เดี๋ยวรอช่างมาติดฟิล์มให้จริงๆจะติดแค่ cab นะฮะ cab ไม่สวยเห็นไหมครับฟิล์มเสียแต่จริงๆก็ ติดทั้งคันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะ นะเราเป็นเต็นท์เราก็จะติดถูกกว่าทั่วไปอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างมาติดรอบคันให้ นะฮะเดี๋ยวเช็คเพิ่มเติมล้างทำความสะอาดรอขึ้นเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มาคันนี้ก็จะเป็น Smart Cab ปี 2011 นะครับนะฮะปี 2011 เปิดแคปได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 เป็นรุ่น E นะครับกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับผมนะฮะ ฝนตกแล้วดูไม่สวยเลยนะครับนะฮะน้ำเต็มเลย นะคันนี้ก็สีสันไม่สวยนะครับ ผมขัดยาปั่นเงาให้แล้วนะครับแต่ริ้วรอยก็ยังมีอยู่นะครับ นะฮะแต่สีเดิมๆก็จะมีฝาท้ายสียังดีอยู่หลังคาดีอยู่ฝากระโปรงดีอยู่นะครับ เครื่องเกียร์ขับดีนะครับคัสซีดีคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 179,000 ถูกมากแล้วของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับของเหลวลูกค้าไปเปลี่ยนเองมารับเองมาดูมาลองขับได้นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนเหมือนกันนะครับ 179,000 บาทนะฮะ แล้วก็คันนี้ก็เป็น Strada นะครับปี 2002 เครื่องยนต์ 2.8 NA ไม่มีเทอร์โบนะครับคันนี้ 4 วินใช้งานได้ปกติ ขับขี่ดีนะครับวิ่งทางไกลได้สบายคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 149,000 สนใจต่อรองมาได้ของเหลวฟรีเปลี่ยนให้ฟรีจัดส่งให้200 กิโลเมตรนะครับผมนะฮะ ถ้าหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับนะฮะ นี่ครับทรงก็ประมาณนี้เอาไปแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะเอาไปยกสูงอีกนะฮะแล้วก็หายางที่เป็นยางมัทเลนยางอะไรนะครับหล่อๆกว่านี้นิดนึง นะฮะก็สวยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็คือรถมันยังไม่ได้ยกก็คือ standard อยู่นะครับ เอาไปยกสูงหน่อยก็หล่อนะครับเหมือนคันนั้น นะฮะก็อยู่ที่ราคา 149,000 สนใจคันไหนติดต่อมาได้ที่เบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนั่นหรือยังมีติดจองหรือยังถ้าไม่มีติดนั่นไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยสนใจคันไหนติดต่อมาได้วันนี้ก็ อาจจะไม่อยู่ครึ่งวันนะครับเพราะว่าอาจจะวิ่งไปดูรถ นะฮะไปวิ่งไปดูรถที่กุมภาวา3คันนะครับผมนะฮะเป็นรถเฮียแกที่เคยขายให้นะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปวิ่งไปดูรถแล้วก็ตีราคาให้แกเป็นรถที่แกใช้งานทั่วไปนะครับไม่ใช่รถประมูลนะครับนะก็ใช้งานอยู่ประจำ ก็ฝากไว้ด้วยครับสนใจยังไงฝากเต็นท์เล็กๆของเราไว้ด้วยนะครับรถบ้านมือสองขอนแก่นหรือ ชื่อเต็นท์ก็จะชื่อว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านในการค้นหา GPS นะครับ ให้พิมพ์ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับผมก็จะมา ผมปักลงใน GPS เรียบร้อยนะครับ location ก็ตั้งอยู่ที่นี่นะเต็นท์เล็กๆนะฮะ อยาก สนับสนุนอยากซื้อรถสอบถามมาได้นะครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ